สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหมอเจี๊ยบตกใจมีคนนอนบนหลังคาบ้านหลังจากที่หมอเจี๊ยบละละนาปล่อยคลิปบ้านหมอเจี๊ยบ อี พี เจ็ด ออกมาปรากฏว่ามีคนตาดีแอบเห็นชายนอนบนหลังคาบ้านหมอเจี๊ยบแสดงความเป็นห่วงซึ่งล่าสุดหมอเจี๊ยบโพสต์ชี้แจงแล้วว่าขอชี้แจงต้นคลิป YouTube บ้านหมอเจี๊ยบ อี พี เจ็ด ที่เพิ่งออนมีผู้ชายนอนคว่ำอยู่บนหลังคาจริงๆเจี๊ยบดูคลิปนี้หลายรอบยังมองไม่เห็นผ่านไปไวมากพอเห็นแล้วแอบตกใจด้วยเพราะไม่รู้ว่าพี่เขาเป็นใครเหมือนกันไปสืบมาแล้วพี่เขาเป็นทีมของผู้รับเหมามาเก็บงานที่เหลือไม่ใช่เป็นโจรแต่อย่างใดขอขอบคุณทุกคนที่ตาดีมองเห็นเป็นห่วงแล้วทักกันเข้ามาด้วยนะคะซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ